ครับสวัสดีครับผมธรรมรัตน์พิทักษ์สันติสุขจากร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคอำเภอขลุงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ รุ้งนะคะ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคอำเภอขลุงเหมือนกันค่ะ
สำหรับร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคที่ขลุงเนี่ยครับเราเปิดมาตั้งแต่ปี 2547 ครับรวมเบ็ดเสร็จถึงปีนี้ก็ทั้งหมด 21 ปีเต็มแล้วครับผมเป็นคนจันทร์ครับ เกิดที่จันทบุรีส่วนภรรยาก็เป็นคนที่สมุทรสาครเราเจอกันตอนสมัยเรียน
เรียน
มหาลัยเกษตรครับเรา
ค่ะ
จบ KU แล้วก็จบคณะเกษตรภาควิชาปฐพีวิทยามาด้วยกันทั้งคู่ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เรามาอยู่ขลุงก็ถือว่านานแล้ว
ค่ะ เป็นคนขลุงมาแล้วค่ะ
ครับ โอ้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กนะครับตอนนั้นก็รู้จักเอาไว้สมัยยาฆ่าหญ้าตอนนั้นชื่อแพนโซนได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
ก็บริษัทเอราวัณก็มีผลิตภัณฑ์ไม่กี่ตัวสมัยแรกๆครับเรามั่นใจว่าบริษัทเอราวัณเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่มากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ได้มีการทำธุรกิจร่วมกันมาหลายๆปีครับก็มีพัฒนาการที่ดีแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากแหล่งที่เชื่อถือได้หลากหลาย
ค่ะ ค่อนข้างครอบคลุมนะคะ กับพื้นที่ของเรา สินค้าที่ขายดีของร้านเรานะคะสมัยก่อนก่อนที่จะเรื่องคราบยาเรื่องอะไรก็จะต้องเป็นพวก copper โคปิน่าไอโรเน่นะคะจะเป็นพวกสารกำจัดเชื้อรา แล้วก็ถ้าเป็นพวกยาฆ่าแมลงก็เป็นพวกเอราโพทีน เอราโพฟอสค่ะ แล้วก็ยาฆ่าแมลงตัวใหม่ๆตัวอื่นๆที่กำลังขึ้นมาทดแทน อาหารเสริมก็จำพวกซินากอน ไซโฟแคล แมกนีเซียมฟาส บอฟาส ซิงฟาส ตระกูลฟาสทั้งหลายนี่ขายดีอยู่แล้วค่ะ ค่ะ เหตุผลหลักๆอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยมั่นใจในบริษัทเอราวัณก็คือ feedback จากลูกค้า เพราะเรานั่งอยู่หน้าร้านทุกวันเนี่ยเราขายของทุกวัน บางคนนี่เปิดโทรศัพท์มาเลยนะคะเอาตัวนี้นะไตฟามิน DK อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็นเซต46ไซโฟแคลหรืออะไรก็แล้วแต่มีรูปภาพมาประกอบเพื่อเรียกหาเรียกซื้อนะคะ แล้วก็ใช้ไปก็บอกต่อกันว่าสวนข้างๆนี้ใช้ดีนะ ขอ ซื้อแบบนี้บ้าง
สำหรับสินค้าเอราวัณลูกค้าเนี่ยที่มาเลือกซื้อตอนแรกๆที่เราแนะนำเนี่ยราคาต่อขวดถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆอาจจะดูสูงกว่านิดนึงแต่เมื่อเทียบกับอัตราการใช้ซึ่งใช้น้อยแล้วเทียบต้นทุนต่อถัง200 ลิตรที่ใช้เนี่ยกลับถูกกว่าบวกกับคุณภาพของสินค้าที่เกษตรกรได้รับหลังจากที่ใช้และสังเกตเห็นต้นไม้ตัวเองเนี่ยตอบสนองทำให้คุ้มค่าคุ้มราคาที่จะลงทุนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเอราวัณ ก็บริษัทเอราวัณมีการดูแลสินค้าหลังการขายค่อนข้างดี สมมติว่าผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาแล้วมีปัญหาจากการขนส่งหรือว่าเก่าเก็บอะไรต่างๆ บริษัทก็มีการดูแลให้ครับ
กิจกรรมของทางร้านซึ่งปีนี้นะคะเอราวัณก็มาร่วมจัดกิจกรรมกับทางร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคเราก็เป็นเอราวัณว้าวนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็สะสมยอดมาเรื่อยๆจับรางวัลครั้งที่1ไปแล้วเดี๋ยวก็จะมีรางวัลครั้งต่อไป แล้วก็กิจกรรมใหญ่ที่สุดในปีนี้นะคะ ก็จะเป็น พบกับคอนเสิร์ตใหญ่ของลำไยไหทองคำนะคะ วันที่2ธันวาคมค่ะ
แล้วก็มีอาหารมีโต๊ะจีนเลี้ยงเกษตรกรที่มาร่วมงานด้วยสำหรับที่เป็นลูกค้าของบริษัทเอราวัณเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์เคมีเกษตรอยู่แล้วนะครับ ปีนี้นะครับก็เริ่มสะสมยอดกับบริษัทเอราวัณได้เลยครับแล้วท่านจะได้บัตรรับชมลำไยไหทองคำในปลายปีนี้ครับ อวยพรให้บริษัทเอราวัณมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการงานครับร่วมก้าวไปกับเกษตรกร ชาวสวนจันทบุรี แล้วก็รวมทั้งร้านค้าในเครือข่ายเครือชัยพฤกษ์ทั้งหมดด้วยครับ
ขอให้เอราวัณนะคะ เสมอต้นเสมอปลาย คือมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องร่วมเติบโต แล้วก็ก้าวกระโดดไปพร้อมกับในเครือชัยพฤกษ์เราค่ะ